วันนี้มี FC มาหา omelet ด้วยนะครับ ชื่อน้องเกลเดี๋ยวโหขับรถสวยมาเลยนะครับผมนี่เราไปดูกันนะครับว่า FC omelet เป็นยังไงนะครับน้องเกล bye bye ค่ะ bye bye พ่อเอ็มก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ โอ้เหมือนเสียใจยังไงไม่รู้อะ <laughs> เหมือนยังไม่อยากกลับเลย
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับออมเล็ตวันนี้มี FC มาหา FC ชื่อน้องเกลนะนี่ สวัสดีค่ะน้องเกล น้องเกล3 ขวบนะครับ เท่าเฌอเบ็ทเลยเกิดเดือนเดียวกันด้วยนะ แต่น้องเฌอเบ็ทนี่สูงมากว้าวเอาผลักน้องแล้วผลักน้องหรือเปล่า
ไม่ได้ผลักแค่จับ
ไม่ได้ผลักเหรอ
แบบ
เป็นไรอ่ะน้องเฌอเบ็ทจับกบเหรอคะ น้องเฌอเบ็ทจับกบเหรอคะอ๋อ <laughs> จับกบนะ
น้องเอ็มทำอะไร
น้องเอ็มถ่ายคลิปค่ะ น้องเกลมาหาพี่ออมเล็ตเหรอคะ น้องเกลถ่ายรูปกับพี่ออมเล็ตแล้วใช่ไหม นี่นิ้วอุ้มน้องเหรออุ้ยโอ้ ดูนี่คนนี้เขาเป็นตัวอิจฉานะครับ พี่เขามีน้องใหม่แล้วนะโอเคไหม
ป๊าป๊าเอาว่าหนูจะอยู่ด้วย
อ๋อหนูก็ถ่ายรูปด้วยอ่ะ bye bye ก่อนพี่จะไปแล้วพี่ออมเล็ตเขาไปเอาน้องใหม่แล้วนะโอเคไหม
ไม่เอาไม่เอา
เอานี่เขาห่วงน้องเหมือนกัน <laughs> ดีจิ้มเลยมากเลยค่ะนี่น้องเกลนะครับเข้าเรียนยังครับน้องเกล เรียนโรงเรียนอะไรคะ เดลล่าเลยนะโอ้ยพูดชัดมากคนนี้ยังพูดไม่ชัดเลยนี่วันนี้มาหาถึงบ้านเลยนะครับ ก็มี FC ชอบมาหาที่บ้านเพื่อนก็จะถ่ายคลิปให้น่ารักน่ารักนะดูใส่เสื้อโพนี่ด้วย
เฌอเบ็ทเห็นน้องเกล
ต้นน้ำสวัสดีครับ ต้นน้ำน้องเกลสวยไหม ดูหน้าได้สวยไหม สวยไหม ไอ้เขินเขิน <laughs> หนุ่มๆเพียบเลยนะครับวันนี้ก็เปิดเทอมวันแรกเลยนะนี่ฝนก็จะตกด้วยนะครับ นี่รุ่นเดียวกันเลยกับน้องเฌอเบ็ทฟันนี่เนี่ยฮะ เฌอเบ็ทเป็นเพื่อนกันใช่ไหมเป็นเพื่อนกันไหมคะนี่โอ้โหขับรถมาหา ออมเล็ตถึงบ้านเลยนะครับดีใจและเป็นเกียรติมากๆเลย ตอนนี้ก็เปิดเทอมแล้วครับนัท สวัสดีครับ <laughs> ดูนัทตัวใหญ่มากเลยครับตอนนี้โอ้ <laughs> โอ้ออกมากินข้าวปั่นจักรยานนะครับวันนี้กินข้าวอะไรครับน้องเฌอเบ็ท
หมูทอดค่ะ
หมูทอดโอ้ กินข้าวเก่งหรือเปล่าไหนอ้าปากดิโอ้ไหนปั่นจักรยานแรงๆโชว์เพิ่มหน่อยแล้ว นี่วันนี้ก็มี FC มาหาออมเล็ตนะครับแต่เป็นรุ่นเดียวกับน้องเฌอเบ็ทนะก็พาเขามาปั่นจักรยานมาเล่นด้วยนะครับก็น่ารักมากนะครับตอนนี้พี่ฮักก็ขับจักรยาน2 ล้อได้อย่างคล่องแคล่วเลยครับนี่เฮ้ยเบาๆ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 โอ้ยอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อครับอ้าวออมเล็ตมาจอด จักรยานไว้กลางทางเนี่ย น้องเฌอเบ็ทกำลังวนมาออมเล็ตคะ สวัสดีค่ะ
เกรงใจกระดาษ 15 แผ่นออมเล็ตบอกอยากทำด้วย
โอ้โห สวยมากเลย เฮ้ยอย่าจอดตรงนี้อย่าจอดตรงนี้ทำที่บ้านเหรอคะทำที่บ้านหรือทำที่โรงเรียนคะ โอ้ทำเองเลย
ออมเล็ตอยากทำบ้าง
วันไหนว่างๆก็ทำสิลูก เขาต้องใช้กระดาษทำเนี่ยแล้วก็ใช้เทปแปะข้างๆดูเทป
แล้วก็วาดรูป
แล้วข้างในก็บันทึกอะไรก็ได้นะสวยนะอยาก
เฟอร์บี้บันทึกก็คืออาบน้ำแปรงฟันกินข้าว
สมุดบันทึกรายวันไงคะ
ลง
อากาศค่อนข้างอบอ้าวนะครับเพราะว่าฝนมันตกมาตอนเย็นเนี่ยนี่ นี่น้องเกลตาม omelet นะครับน้องเกลอยากเล่นกับออมเล็ตมากเลยนี่เฮ้ยระวังระวังรถชนระวังอย่าวิ่งอย่าพาน้องวิ่งนะคะเราตัวใหญ่ นี่แต่ ออมเล็ตเขาดูแลน้องเกลอยู่นะเพราะว่าน้องเกลเป็น FC มาหานะออมเล็ตครับออมเล็ตออมเล็ตออมเล็ตจำได้ไหมว่ามีตัวอะไรบ้างออมเล็ตจำเสื้อน้องเกลได้ไหมจำได้ไหมฮะออมเล็ต
น้ำเล็ตไม่ค่อยชอบ
ตอนเด็กออมเล็ตชอบแต่ตอนนี้ออมเล็ตไม่ชอบอันนี้ชื่ออะไรบ้างจำได้ไหม
พิงกี้พาย
พิงกี้พายแล้วตัวนี้ล่ะ
เรนโบว์แดช
เรนโบว์แดชอันนี้ล่ะตัว
ทไวไลท์สปาร์
อันนี้ตัวเปิดออมเล็ตเลยแล้วตัวนี้ล่ะ
เรลิตี้
เรลิตี้แล้วตัวนี้ล่ะ
สีชมพูชอบ
ฮะเลเตอร์ชาอ๋อหนูชอบสีชมพูเหรอโอ้ยพูดเพอเลยตัวนี้ชื่ออะไรรู้ไหมพิงกี้พายตอนเด็กออมเล็ตแบบชอบมากเลยนะใช่ไหม ออมเล็ตรู้จักทุกตัวเลยเรนโบว์แดชอะนะ
เดี๋ยว
พ่อเอ็มจะมีลูกอีกคนหนึ่งแล้วเนี่ยดูดิ
ไม่ใช่นี่
โอ้ยอย่าเปิดพุงดิ นี่ น้องเกล bye bye ค่ะ bye bye พ่อเอ็มก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ โอ้เหมือนเสียใจยังไงไม่รู้อะ <laughs> เหมือนยังไม่อยากกลับเลยเดี๋ยวไว้มาเล่นใหม่นะคะ แล้วก็ไปดูคลิปหนูด้วยนะพ่อเอ็มลงคลิปหนูไว้ด้วยนะคะโอเคไหมคะสวัสดีค่ะ bye bye เพื่อนก่อนเลย bye bye เพื่อนกัน bye ก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับเจอออมเล็ตที่ไหนเฌอเบ็ทที่ไหนก็เข้ามาทักทายได้นะครับไม่ว่าพ่อเอ็มและเด็กๆจะทำอะไรอยู่ก็ไม่ต้องเกรงใจเข้ามาทักทายมาขอถ่ายรูปมาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณครับ